เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเขาจะให้การว่ายังไงถูกไหมทำแผนหนึ่งที่ต้องรับ ถ้าเขาไม่รับ โอเคถ่ายภาพก่อนเดี๋ยวพอผู้ช่วยแถลงข่าวแล้วเนี่ย น้องก็ค่อยตัดต่อ นะเดี๋ยวอาจจะมีได้ที่นู่นเป็นบางส่วนก็ได้ แต่ตอนนี้หมายก็เก็บภาพเดี๋ยวมันจะไม่ฉุกละหุกถูกไหม โอเคโอเคโอเคครับ โอเค น้องอ่ะ อ่า อยู่บ้านปานามากับนี่ หัวใหญ่ครับหัวใหญ่ครับ
ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะมีเหตุอุกฉกรรจ์นะครับสะเทือนขวัญพี่น้องประชาชนที่จังหวัดพัทลุงนะครับกรณีนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาให้ความสำคัญแล้วก็สั่งการให้ผมและท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ารีบคลี่คลายนะครับคดีโดยเร็ววันนี้ก็เป็นการที่เราก็มา ทำงานกันนะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธร
อำเภอเมืองพัทลุงนะครับ สำหรับผู้เสียชีวิตก็มีอยู่สามคนนะครับก็คือนายรัตนพงศ์อายุสามสิบแปดปี นายอรรถกรอายุยี่สิบสี่ปี นายภาสกรอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับแล้วก็ยังมีคนที่อยู่ในรถที่ถูกยิง แล้วก็ตอนนี้ยังหลบหนียังตามตัวไม่เจออยู่อีกหนึ่งคนนะครับก็คือนายชลทิศ นะครับ จากการตรวจที่เกิดเหตุนะครับเราได้พยานหลักฐานจากที่เกิดเหตุเยอะพอสมควรนะครับก็คือได้ปลอกกระสุนถึง ห้าสิบสี่ปลอกในที่เกิดเหตุที่แรกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากยิงแล้วเนี่ย คนร้ายก็มาขับรถของผู้ตายเอาไปจอดทิ้งห่างจากจุดเกิดเหตุเก้ากิโลในรถคันนี้ก็เจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมอีก นะครับคนที่สองคือนาย ภูวเรศหรือชายนะครับคนที่สามคือนายสอนชัยหรือโหนงอันนี้จากพยานหลักฐานเบื้องต้นในที่เกิดเหตุกล้องวงจรปิดและก็พยานนะครับส่วนพยานหลักฐานด้านนิติวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบผลยังไม่ออก